สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ทั่วโลกอาลัยปู่วัย แปดสิบเอ็ด ปี ผู้ฉีดวัคซีนคนแรกของโลกเสียชีวิตแล้ว มิลเลอร์รายงานวันที่ สิบหก พฤษภาคมว่านายวิลเลียม เชคสเปียร์ชาว ชายชาวอังกฤษที่เป็นชายคนแรกของโลก ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เสียชีวิตขณะอายุ แปดสิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาระหว่างรักษาโรคหลอดเลือดที่สมอง ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโคเวนทรีแอนด์วอริเซอร์ ข่าวความสูญเสียของครอบครัวเชคสเปียร์เกิดขึ้นกว่า ห้า เดือนภายหลังจากนายเชคสเปียร์เข้ารับการฉีดวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ บิออนเทคใน วันวีดีเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสาม ต่อมานางมาร์กาเร็ต คีเนน อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นบุคคลแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดาราและทันกระแสมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ